ความร่วมมือแล้วเราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกันเชื่อว่าวันนี้ท่านมาคนเดียวนะต่อไปจะต้องมีเพื่อนใหม่นะคะตามมาอย่างแน่นอนและวิทยากรที่จะมาให้ความ รู้นะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับทุกท่านนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่นะคะเป็นมาอย่างไงแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะลงทุนเท่าไหร่นะและได้รับผลตอบแทนอย่างไรนะคะวิทยากรท่านนี้ท่านก็มีประสบการณ์นะคะมากมายในธุรกิจนะคะปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งนะคะเป็น Black Diamond นะคะอดีตของท่านนะก็ไม่ธรรมดานะคะเป็นคนที่มีความรู้นะคะและที่สำคัญท่านเพิ่งจบการศึกษานะคะจากนอร์ทแฮมป์ตันประเทศอังกฤษนะคะการค้าระหว่างประเทศด้วยสุดยอดไหมคะ
สุดยอด
สุดยอดมากถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณชยิสราทองขุนดำค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ วันชิสลาทองขุนดำนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Business Meeting นะคะ วันนี้ใครที่แบบว่าตื่นเต้นกับโอกาสในวันนี้มากคะขอมือเลยค่ะ
ขาว
โอ้โห รับรองว่าฟังไปแล้วใครที่สมัครมาแล้วอยากจะไปสมัครใหม่อีกแน่นอนเลยนะคะ วันเชื่อว่าโอกาสนะต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่ในบริษัทนะคะ Success More นะคะ วันนี้ใครเป็นคนใหม่บ้างคะไม่เคยเจอกันเลย นะคะเคยเจอกันนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเพื่อนใหม่ทุกท่านเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะโอกาสในครั้งนี้ต้องบอกว่านะคะเป็นความร่วมมือกันนะคะของผู้นำนะคะหลายๆท่าน เพราะว่าวันนี้บริษัท Success More กำลังตั้งเป้าหมายในการเติบโตเนี่ยจากที่เราเติบโตในประเทศไทยตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับในเรื่องของตลาดแล้วก็ความมั่นคงมากๆ การันตีในเรื่องของการเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ดี หรือก็เรื่องของคุณภาพของสินค้าก็ดี แต่วันนี้ค่ะเป้าหมายของ Success More ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ วันนี้เรามองนะคะในเรื่องของการเป็น global brand นะคะการเป็นแบรนด์ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนะคะเริ่มต้นของในโปรเจกต์ Business Meeting นี้ก็คือจุดนี้เลยนะคะวันนี้วันจะมาขยายความหมายนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็ให้เรารู้ถึงโอกาสในการทำธุรกิจนะคะแนวใหม่ ต้องบอกว่าวันนี้ บริษัท Success More เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรูปแบบของธุรกิจแนวใหม่ เป็นเทรนด์ระดับโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในอีกต้องบอกเลยว่าใครตกขบวนเนี่ยต้องบอกว่าคุณเสียใจหนักมากจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าใครได้รู้ข้อมูลตรงนี้ก่อนต้องบอกคุณโชคดีมากๆนะคะวันนี้นะคะวันแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะวันชื่อชิสลาทองขุนดำนะคะเป็นนักธุรกิจระดับBlack Diamond นะคะรับรายได้อยู่ประมาณเดือนละ 1 ล้านบาทนะคะแล้วก็
โอ้
ค่ะนะคะวันเชื่อว่ารายได้ของวันเนี่ยอาจจะน้อยกว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะแต่วันนี้วันกำลังจะมาขยายมุมมองว่าทำธุรกิจเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะคะมันจะได้เรื่องอะไรบ้างวันนี้ต้องบอกว่า Success More หรือว่าโมเดลธุรกิจของเราเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะคะการเป็นรูปแบบของธุรกิจที่เป็นรูปแบบของการที่ทำให้คุณเนี่ยทำให้มีสุขภาพที่ดีในทุกๆด้านแบบองค์รวมด้วยนะคะ2คือมิติ2คือการมีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้วก็เวลาอย่างแท้จริงเรามีรูปแบบแล้วก็มีระบบที่ทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้กับการทำธุรกิจที่สำคัญเรามี consult หรือว่าที่ปรึกษาที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในด้านของสุขภาพและธุรกิจนะคะให้คุณได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ที่สำคัญค่ะมาสร้าง commercial หรือว่าสังคมที่ดีไปด้วยกันนะคะกับโมเดลนี้ทุกท่านว่าตอบโจทย์ไหมคะแบบนี้
ตอบ
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์น่าสนใจใช่ไหมคะนะคะส่วนตัวของวันเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำงานนะคะประจำมานะคะแล้วก็ทำมาหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีความคิดว่าถ้าเราจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งนะคะที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจหนึ่งแน่นอนว่าลงทุนหลากหลายล้านจริงไหมคะ ในการมี product 1 product เนี่ยเราลงทุนหลากหลายล้านไหมคะ
รายล้าน
หลากหลายล้านแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรามีความเชี่ยวชาญมีความสามารถมากพอหรือเปล่าที่เราจะประคองธุรกิจให้มันได้แต่หลายๆคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าในธุรกิจที่วันกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยนะคะสามารถตอบโจทย์คือ1นะคะคุณไม่ต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้นเรามีสินค้าที่คัดเลือกมาแล้วคัดสรรมาจาก ingredient ทุกๆตัวทุกทวีปทั่วโลกนะคะแล้วก็คัดมาแล้วว่ามันเลิศจริงๆแล้วมันทำตลาดได้จริงๆที่สำคัญเรามีผู้เชี่ยวชาญมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยสอนงานให้แล้วก็ประกบจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แบบนี้น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจ
ถ้าน่าสนใจนะคะแบบนี้แล้วก็นะคะมาดูกันเลยว่าคอนเซปต์นะคะของช็อปใช้แชร์เนี่ยนะคะหรือว่าคอนเซปต์ของการที่เราจะช็อปง่ายๆรายได้ก็มานะคะมันเป็นยังไงนะคะวันนี้ต้องถามว่าใครชอบช้อปปิ้งมั้งคะ
เขา
เขานะชอบช็อปมากหรือช็อปน้อยคะ
มาก
มากนะคะเหมือนวันเลยนะคะวันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช้อปปิ้งมากแต่ เราต้องมาคิดก่อนว่าวันนี้เราช็อปแล้วใครได้ตังค์
เขา
เขาใครคะ
เขา
เขาค่ะ
เขา เขาเขานู่นอ่ะได้ตังค์
แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราร่วมกันสร้างสังคมที่ช็อปแล้วได้เงินพอได้เงินมาสร้างรายได้สร้างรายได้ได้สุขภาพดีแบบนี้น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจ
น่าสนใจ
นี่แหละโมเดลธุรกิจที่ถึงบอกว่ามันไม่ได้เล็กเลยมันใหญ่มากๆเลยนะคะคอนเซ็ปต์ง่ายๆของช็อปใช้รายได้เข้ามาค่ะเดี๋ยวว่าจะให้ดูวิดีโอเพื่อทำความรู้จักกับ Success More นิดนึงค่ะ
รู้หรือไม่ว่า SCM หรือบริษัท Success Mobility จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายเจ้าแรกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ซึ่งมีรายได้กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง อะไรที่ทำให้ Success More เติบโตอย่างต่อเนื่อง SCM หรือ Success More ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 9 ปีที่แล้ว โดยมีจุดเริ่มต้นจากนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์และคุณนพกฤษนิธิเลิศวิจิตรโดยผู้ร่วมก่อตั้งทั้งสองคนต้องการสร้างแบรนด์ของคนไทยในกลุ่มสินค้าความงามและอาหารเสริม เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยเน้นไปที่ช่องทางระบบตัวแทน MLM หรือก็คือระบบขายตรง Success More มีความโดดเด่นในเรื่องของ growth mindset ให้กล้าเอาชนะใจตัวเองและพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาคนและวัฒนธรรมองค์กรให้พร้อมก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ ที่สำคัญก็คือ Success More มีเป้าหมายที่จะมุ่งสร้างสังคม Wellness and Well-being คือการเป็นแบรนด์เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน แล้ว Success More ขายสินค้าอะไรบ้าง Success More นั้นมีอยู่ 6 กลุ่มสินค้าหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือ กลุ่มแรกคือกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ Nutrino โดดเด่นด้วยการคัดเลือกวัตถุดิบชั้นดีจากทั่วโลกมาผลิตเป็นอาหารเสริมอย่างเช่น SOD More ที่ถือเป็นสินค้า flagship ซึ่งสามารถสร้างยอดขายเติบโตต่อเนื่อง โดยมีจุดขายก็คือการเลือกคุณค่าของไฟโตนิวเทรียนจากผักและผลไม้ 125 ชนิดทั่วโลก จากนั้นก็นำมาผ่านกระบวนการผลิตนานถึง 180 วัน กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ 2 นะคะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแบรนด์ Body Shear กลยุทธ์ของแบรนด์นี้จะมีสินค้าหลากหลาย อย่างเช่นแชมพู ครีมนวด ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น และโลชั่นบำรุงผิว พร้อมกับการตั้งราคาขายที่เข้าถึงได้ง่าย กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดภายใต้แบรนด์ Neatly Home กลุ่มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น และน้ำยาล้างจาน มีส่วนผสมของสารทำความสะอาดที่มาจากพืชธรรมชาติ จึงสามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าภายใต้แบรนด์ S Mone ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ไม่เป็นอันตรายและสามารถตอบโจทย์ได้ทุกสภาพผิว โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มลดริ้วรอยให้ใบหน้าอ่อนกว่าวัย อย่าง S Mone Hemp Seed Oil ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ ตอบโจทย์สาวๆที่ชอบดูแลตัวเอง และกลุ่มที่ 5 นะคะ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้แบรนด์ Growing More ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธาตุอาหารรองสำหรับพืชทุกชนิด เพราะนอกจากพืชจะต้องการปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักอย่าง NPK แล้ว พืชยังต้องการแร่ธาตุสำคัญอื่นๆ ที่ช่วยทำให้พืชเติบโตแข็งแรงและมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นั้นนะคะ ปลอดสารพิษ แล้วก็ไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิตค่ะ นอกจากจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกพืชปลอดสารพิษนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทันสมัย ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ Smart Creation กลุ่มสินค้าที่ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ Alkamax ที่เป็นมากกว่าเครื่องกรองน้ำ สามารถผลิตได้ทั้งน้ำแร่และน้ำด่างในเครื่องเดียว ทีนี้เราลองมาดูผลประกอบการรายได้ของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนกันบ้างค่ะ ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ในปี 2562 มีรายได้ 1,100 ล้านบาท กำไร 59 ล้านบาท ปี 2563 มีรายได้ 1,029 ล้านบาท กำไร 64 ล้านบาท ปี 2564 มีรายได้ 1,283 ล้านบาท กำไร 217 ล้านบาท ครึ่งปีแรกปี 2565 รายได้รวม 557 ล้านบาท กำไร 93 ล้านบาท ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้สินค้า 6 กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ เติบโตและเป็นที่นิยมมากขึ้น เหตุผลสำคัญนั้นก็คงมาจากเทรนด์ของความรักสุขภาพค่ะ ซึ่งสินค้าที่ Success More มีมากกว่า 100 รายการ ก็ต่างตอบโจทย์กระแสเทรนด์รักสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ดี Success More ยังใส่ใจและลงรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ โดยมีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญมาร่วมคิดค้นและดูแลทุกกระบวนการผลิตในแต่ละกลุ่มสินค้าอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่ทำให้บริษัทได้เปรียบในด้านการแข่งขันนั้นก็เป็นเพราะว่า Success More มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ภายใต้บริษัทที่ชื่อ SCM Innovative หรือ SMI จึงสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตและตั้งราคาสินค้าในระดับที่ผู้บริโภคเข้าถึงง่าย บริษัทพิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพ ควบคุมกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพในทุกๆขั้นตอน และสิ่งที่ทำให้ Success More นั้นประสบความสำเร็จและเติบโตจนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เป็นเจ้าแรกในกลุ่มธุรกิจเครือข่ายได้ ก็เพราะ Success More นั้นมีสินค้าที่ตอบรับกับเทรนด์ของโลก มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี จนทำให้มีสินค้าที่หลากหลาย และมีราคาสินค้าที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้นั่นเอง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ